วันนี้ชวนดองไข่เค็มนะคะ เมนูวันนี้จะชวนดองไข่เค็ม ล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ ล้างสะอาดแล้วผึ่งลมไว้ให้แห้งนะคะ เราก็จะตั้งเขาไว้อย่างนี้ให้เขาแห้งสนิทก่อน เราจะไปต้ม น้ำเกลือกันนะคะ ก็จะมีไหที่ใส่ มีเกลือทะเล เกลือนะคะ250 กรัม ให้เขาเดือดสักพักนะคะ ให้น้ำเกลือเราเดือดสักพักหนึ่งค่ะ ดีแล้วค่ะ ปิดพักให้เย็น ให้น้ำเกลือเราเย็นสนิทก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไข่มาเรียงลงไปนะคะ เอาไข่เราแช่ลงไป ไข่เค็มเนี่ยค่ะ แช่ลงไป เราจะไม่เอาเทลงไปนะ เพราะว่าเรากลัวแตก แบบนี้เขาจะลอยน้ำ ลดการปะทะลงได้ค่ะ ไข่ก็ไม่ร้าวไม่แตก แต่ถ้าเรียงไข่ใส่ในไหแล้วเอาน้ำเทลงไป เรากลัวแตกค่ะ แบบนี้ไม่แตกไม่ร้าวแล้วค่ะ เพราะว่ามีน้ำคอยรับเขา แล้วก็หาอะไรหนักๆทับเขาไว้ไม่ให้เขาลอยขึ้นมานะคะ แล้วปิดฝาเขาไว้ อย่าลืมเขียนวันที่แปะเข้าไปด้วยไม่งั้นเราจะลืมเนาะวันนี้วันที่ 14 พฤศจิก เม็ดข้าวค่ะแปะลงไป ให้เรารู้ว่าเราทำวันไหนแล้วก็นับไปค่ะถ้าจะไปทำไข่ดาวก็สัก12วัน15วัน ถ้าจะทานกับข้าวต้มก็ให้เขาเค็มนิดนึงนะคะ18วัน ของเราเราเอา20วัน ไข่เค็มค่ะ ลงวันที่ไว้แบบนี้เราก็จะรู้เวลา ถ้าจะทำไข่ดาวนะคะ หลังจากเราดองไปแล้วเนี่ย12วันหรือ15วัน ทานกับข้าวต้มนำไปต้มเป็นไข่เค็มมันๆก็18วัน เค็มหน่อยก็22วันประมาณนี้ค่ะ ไข่เค็มนะคะ วันนี้ดองมาได้23วันเราก็จะเอาออกไปต้มเป็นบางส่วนนะคะ ไม่มีอะไรนะคะใส่ถุงนี่คือกันว่ามือเราเปื้อน กลัวว่าหยิบเข้าไปแล้วไอ้ส่วนที่เหลือเขาจะเสียเนาะ เราก็ใส่ถุงมือเข้าไปหน่อยค่ะ ก็หยิบเอาลูกที่เราจะเอามาต้มใส่กระมังใส่ลงไปในน้ำก่อนกันกระแทกแตกเนาะ หยิบเอาไปต้มเป็นบางส่วนให้ดูนะคะ นี่เราไปดูวิธีต้มกันเนาะนี่เราก็จะเหลือไว้บางส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวเราก็จะต้มให้ดูสัก10ฟอง ส่วนที่เหลือนี่ก็ไว้อีกสักอาทิตย์แล้วค่อยมาเอาขึ้นจากน้ำเกลือค่ะ ไฟอย่าแรงมากนะคะไฟแรงมากก็จะทำให้ไข่เราแตกได้เนาะ เราจะยืดอายุไข่เค็มเราให้ได้อยู่นานวันขึ้นในกรณีที่เราต้ม ใส่สารส้มลงไปหน่อยนึงค่ะจะทำให้ผิวเขาสวยแล้วก็ ไข่เค็มเราไม่เสียง่ายเนาะ ใส่สารส้มลงไปนะคะ ใส่ในตอนนี้เลยค่ะ ใส่พร้อมไข่นี้เลย การใส่สารส้มเนี่ยจะทำให้ไข่เราไม่เสียง่าย แล้วผิวไข่เค็มเราจะนวลนวลเหมือนนวลแป้งเกาะอะค่ะ จะยืดอายุไข่เค็มได้อีก5 วัน 7 วันประมาณนี้นะคะ 20 กว่านาทีค่ะ ขึ้นเลย ลองไปทำชิมดูนะคะ ไข่เค็มดองแบบธรรมชาติ ใครที่ชอบเค็มหน่อยก็18 วันนะคะ เอามาดาวก็จะออกเค็มนิดๆ อร่อยดีค่ะ ทานกับข้าวต้มอร่อยมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ